หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ไปไหนครับลูกไปไหน
ไปไปถ่ายคลิป
ไปถ่ายคลิปเหรอ ถ่ายคลิปอะไรดีครับวันนี้ ถ่ายคลิป
ไอติมไม่มีคนขับ
ฮะ
เอาจะเรียกชายหญิงอะคนขับไม่มีไอติม
รถไอติม ไอติม เดี๋ยวก่อนนะ ไอติมไม่มีคนขับคืออะไร ไปดูไหม
รถไอติมไม่มีคนขับ
จริงเหรอ ไป
อ๋อหมายถึงไม่มีคนถือขับอะไม่มีคนขับอะ เป็นตลก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ
ไอติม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 
ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อน
ร้อนร้อนแบบนี้ ไปกินไอติมกันดีกว่าไปกันเลย
ไม่มีคนขาย
คนขับหายไปไหนอ่ะ อ้าว แล้วเราจะกินยังไงอ่ะ คนขับก็ไม่อยู่
เอาไงล่ะเนี่ยเรา กินไอติมคนว่าอยากกินไอติมไหมผมจับตูดใครมันจับตูดใครมันจับตูด เฮ้ย ทำไงอ่ะไม่มีคนขายทำยังไงดีอ่ะไม่มีคนขาย
ทำไงดี
ไม่มีคนขายไม่ใช่
ไหน ไหนคนขายอยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มี
มีเปล่า
ไม่มี
คนขายไม่มี งั้นเรามากินฟรีกันเลยไหมครับ
ไม่
อุ้ย อุ้ย มีไอติมเยอะเลย กินฟรีได้ไหมพี่เบส
ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถ้าไม่มีคนขายเรากินฟรีได้ไหม
ไม่ได้
กินได้แล้วแต่ว่าน่าจะโดนตำรวจเรียกอะ
ใช่ เป็นสิ่งไม่ดีห้ามกินฟรีนะ ดังนั้นเรามาเรียก เรามาตามหาคนขายไอติมกันดีกว่า ไปเร็ว ไปเร็ว
เร็วไปเร็ว
อ้าว เจอแล้ว
เจอแล้ว
อ่าคุณลุง คุณลุงน่าจะไปเข้าห้องน้ำมา มา คุณลุงครับ
ติมกัน
ไอติมวอใช่ไหมครับ ผม โอ้ มีเยอะเลย โอ้ เลือกเลย
ว้าว
เอาอันไหน อ๋อ นี่นี่อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด เราเวลาเราเลือกไอติมนี่เรามาดูป้ายเลย
อา
อ่า ไหน
แตงโมครับ
ตัวเล็ก ตัวเล็กเอาไหน
อาแตงโม
เอาแตงโม อ่า เดี๋ยวให้คุณลุงหยิบให้นะ แตงโมหนึ่งแท่ง เดี๋ยววันนี้พ่อแบงค์จะเลี้ยงไอติมทุกคนเลยดีไหมครับ
เย้
วันนี้นะครับ เป็นวันปีใหม่ เราจะมาเลี้ยงไอติมเด็กๆกัน พี่เบสครับ ไอติมที่แพงที่สุดนี่
แมกนัม
แม็กเนอร์
ไอติมแมกนัมรสอัลมอนด์แพงที่สุดเลยอ่ะ
รถดักกล้วย
อ๋อนี่นี่นี่รส white almond หกสิบห้าบาท ว้าว และไอติมที่ถูกที่สุดคือแท่งไหนครับ
นี่
แท่งไหนถูกสุด
หนึ่งบาทไม่ใช่
สิบบาท
หนึ่งเฮ้ย เราเจอไอติมหนึ่งบาท
ไม่ครับมันคือสิบบาทครับแต่ว่าค่าแรกถุงมันหาย
เจอแล้วไอศครีมแตงโมอ่ะไป เดี๋ยวแกะก่อนแกะ นี่ไอติมแตงโม
ตาบีแล้วก็ตาบอแล้วก็ตา
อุ้ยน่ากินอ่ะ ปกป้องน่ากินมาก อืมคุณลุงจำไว้นะครับอ่าคุณลุงบวกเงินไว้แท่งต่อไปตาน้องบิงชี้เลยครับ น้องบิงเอาไหนดีนะ อ๋อนี่
อันนั้นไม่มีอันนั้นไม่หมด
อ๋อหมดหมดอันนี้นะครับไอติมเม็ดไข่ที่บิงชอบหมดไปแล้ว
อันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหม
เอาไหนดี
บิงเอาอันนี้ไหม
งั้นคนที่คิดออกครับปั้นอ่ะบาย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 เอาไหนครับ
ยังไม่ต้อง เรนโบว์
เรนโบว์คือไหนครับ
อันนี้
อ๋อนี่ไอศครีม rainbow สีใสลุง
ต้นหนู
นี่ไอศครีม rainbow Paddle Pop rainbow เหมือนตอนเด็กๆเลยอะไบร์ทแกะสีแกะสีแกะ
อะไร
โอ้เป็นสีใสลุง
จะกินแต่รู้ไม่เอาคนอ่ะ
อุ้ย อร่อยอ่ะอยากกินมั่งอ่ะคนต่อไปดีกว่า
บอส
บอสซ่าพาตะลุยบอสซ่าพาสนุกเอาไหนครับ
เอาโคลาบอสโคลา
โคล่า นี่มาแล้วไอศครีมโคล่า บอสเปิดสิเปิดเปิดถุงออกเปิดถุงออกนั่นแหละหยิบตรงนั้นนี่ได้แล้วไอศครีม เย็นไหมเย็นฉ่ำไหม ชื่นใจร้อนๆแบบนี้เรามาทานไอติมวอลกันครับ แท่งต่อไปครับบ้าน
เหมือนพี่ไบร์ทเลย
เอาเหมือนพี่ไบร์ทไอติม rainbow นี่อันนี้เหมือนพี่ไบร์ทเหรอโอเคเหมือนกันเหลือใครยังไม่ได้ครับ
แลนโบป่ะ
ผม
อ้าวพี่เบสไม่กินเหรอ
ก็ยังไม่ได้
พี่เบสเดี๋ยวนะทุกคนตังหมด เอ้าพ่อแบงค์ตังหมด
ฮะ
พี่เบสอดกิน
โอเค
หนูก็ไม่ได้กินนะ
อ้าว อดกินสองคนเลยน่าเศร้ามากๆให้พี่เบสไปช่วยขายดีไหมขายคุณลุงไปช่วยขายได้ไหม
ได้ได้ไปป่ะ
ไป ถ้าไปช่วยขายคุณลุงให้ติมแท่งหนึ่งนะได้ไหม <laughs> อ่ะพี่เบสเลือกเลยเอาไหน เดี๋ยวไปช่วยคุณลุงขายด้วยนะ เอาไหนครับ
คุกกี้แอนด์ครีมไม่ได้ครับ
อา cookie and cream รสใหม่เลยครับมีอยู่แล้ว
มี่ปะครับ
นี่ นี่รสใหม่นะ cookie and cream มาแล้วเปิดสิเปิดอุ้ย
ว้าว cookie and cream
อ๋อมีมีคล้ายๆช็อกโกแลตติดอยู่เป็นคุกกี้ไหนลองสิครับลองกัดสิ
โบ โบ
อือหือ น่าอร่อยมากๆได้ครบยังครับ ได้กันครบแล้วเหลือน้องบิงเหรอน้องบิงขอดูหน่อยครับน้องบิงเนี่ยจะเป็นพิเศษหน่อยนะเพราะว่าเป็น
น้องสองอัน
นี่เขาเรียกว่ายักษ์คู่ไอศครีมยักษ์คู่เป็นยังไงเรามาแกะดูกันครับ ดูสิ
ไม่แล้วมันก็จะแบ่ง
สองแท่งอยู่ในห่อเดียว
หักได้
ไหนไหนพ่อพ่อขอจับตรงนี้หน่อย
แบ่งกัน
นี่ไงสองแท่งอยู่ในห่อเดียวโอ๊ย <laughs> หักได้หักได้แบบนี้
เพราะที่มันหักได้แบบไอติมธรรมดาอย่างนี้นะ
อ๋อ
แบ่งกัน
แบ่งกันเหรอก็เรามีคนละแท่งแล้วเวลากินไอติมอ่ะกินคนละแท่งเลยไม่ต้องแบ่งกันหรอกเนาะเพราะว่าไอติมเนี่ยมันต้องอมอมแล้วดูดเหมือนเหมือนเพลงไอติมวอเคยใครเคยฟังเพลงไอติมวอบ้าง คุณลุงคุณลุงเปิดเปิดเสียงให้หน่อย เฮ้ยเสียงพัง คุณลุงแบตหมดเหรอคุณลุงอ้าวมาแล้ว อมและดูด เอออมและดูดเคยฟังปะอมและดูด อมและดูด โอเคขอบคุณนะครับคุณลุง เจ็ดสิบห้าบาทโอ้โหถูกมากไอศครีมวอลแท่งละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่านี่อันนี้จ่ายค่าไอติมก่อนนะจ่ายค่าไอติมก่อน
ไม่ได้ทิ้งเลย
อ่า นี่ตังทอนนี่ครับคุณลุง
แฟนอ่ะเดี๋ยวไปทิ้ง
คุณลุงครับผมให้ของขวัญปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับคุณลุงขอบคุณมากๆครับมาขายไอติมเด็กๆคุณลุงปีใหม่ไปเที่ยวไหนครับ แล้วขายป่ะพรุ่งนี้ขายป่ะ ขายอีกเหรออ๋อเดี๋ยววันที่หนึ่งมาใหม่นะวันที่หนึ่งแวะมานี่ใหม่เดี๋ยวซื้ออีกวันที่หนึ่ง ขอบคุณนะครับบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายคุณลุงหน่อยคุณลุงคุณลุงเดี๋ยวก่อนเอาคนนี้ไปด้วยไป
ฮะ
ไป
ฮะ
ก็ไม่จ่ายตังค์อ่ะ
เอาจ่ายไปแล้วไม่ใช่หรอ
จ่ายยัง
รวมไปแล้ว
อ๋อรวมไปแล้วนะโอเค
อมและดูด อมและดูดเอาไอติมใส่ตูดแล้วเอามาดม
ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาไอติมใส่เลยนะ
ตูด
ใส่ตูดแล้วเอามาทำอะไร
ดม
อ๋ออันนี้เป็นเพลงร้องตลกเฉยๆทำจริงไหม
เอาไหม
อ๋อ อมแล้วดูดอย่างนี้ใช่ไหม
อมและ
จริงๆอ่ะถ้าดนตรีจริงๆอ่ะ
แล้วก็ดูดและดูดม
เฮ้ย อะไรนะ <laughs> ตัวเล็กตัวเล็กร้องว่าไง ตัวเล็กนี่พี่เบสเขามีอะไรจะบอกบอกว่าไงครับ พี่เบสมีอะไรจะบอก
นี่ครับ นี่ครับ
อมและดูด
นี่ผมก็กิน
อมและ
เดี๋ยวทุกคนทุกคนฟังพี่เบสก่อนพี่เบสเขามีทริคเล็กๆน้อยๆเวลากินไอติมวอจะมาบอกทุกคน
หมดแล้วครับ นี่ครับเราก็จะเหลือขยะใช่ไหมแล้วเขาจะมีถังอยู่ถังขยะอยู่ตรงนู้นเลย
อ๋อเวลากิน จริงเหรอ เวลาที่เรากินไอติมวอเราจะมีทั้งถุงที่เป็นถุงไอติมแล้วจะมีไม้ไอศครีมเหลืออยู่ทำยังไงครับพี่เบสทำให้ดูหน่อย ทำให้ดูหน่อย นี่เดี๋ยวพี่เบสจะทำให้ดูครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับตรงไหนครับบอส
ตรงนี้
นี่
นี่ครับส่วนไม้
อ๋อมีที่ทิ้งขยะ
ส่วนไม้ไอติมเราจะทิ้งก็ได้ครับหรือว่าไม่ทิ้งก็ได้เพราะว่า
เอาเก็บไปทำงานประดิษฐ์ได้
ใช่ครับ
คุณลุงเขามีทุกคันไหมน่าจะมีทุกคันเนาะอ๋อ โอเค ไปแล้วคุณลุงไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเย้ อร่อยไหม แล้วเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย